หายสี่คนอ่ะในไฟอ่ะ
หน้าทางเข้าเบลล่าง
ทางเข้าเบลล่างเต็มเลยนะเต็มเลยนะ
ลงรถนะ
อย่าลงรถนะ
อย่าลงรถนะ
เบอร์นะเอาฟังพี่นะเบอร์นาโนมันเบอร์นาโนมันรอ
จีบโรจีโรจีบ
ข้างในเต็ม
ยิงฟรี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 ฟังพี่ยิง
ตกรถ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 กูตกรถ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 
รับเพื่อน
พี่บัฟเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับพี่บัฟเดี๋ยวไปรับ
แล้วมันซ้ำแล้วมันซ้ำแล้วมันซ้ำแล้ว
ยิงให้เพื่อนหน่อยค่ะเพื่อนหน่อยค่ะ
พี่บัฟขึ้นมาพี่บัฟขึ้นมา
ชนทำไมวะ
ไปนะจับจีบรีบมาน้อง
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เห็นไหม
เอ้ยมาช่วยพี่บัฟก่อน
อายุอยู่เฉยๆน้องอยู่เฉยๆเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยกดหน่อยกดหน่อยกดหน่อย
พี่บัฟขึ้นมา
ปั๊มปั๊มปั๊ม
อยู่ตรงไหนจะไฟตรงไหนขอไฟตรงไหน
สองคนรถตรงน้ำสองคน
ตอนนี้เราแยกกัน
รถแล้วขึ้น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 รถ
ขอที่เดียวขอที่เดียวอยู่ตรงไหนกันไฟตรงไหนบอกเพื่อน
ทางเข้าเบลล่างทางเข้าเบลล่างทางเข้าเบลล่าง
บอกเหี้ยอะไรกูโดนชนเนี่ย
ว้าย
หายเลย
ทำไมครับตกน้ำสองคน
เยอะเนี่ย
มันล่วงหนึ่งมันล่วงหนึ่งมันล่วงหนึ่ง
ขึ้นรถได้ไหม
เราเธอว่างไหม
นี้มันเหมือน
ไอแปดมานะ
เพื่อนช่วยยิงมาหน่อย ยิง
ว้าย
ตาเบลถอยไปได้ไหม
อีดาโดนลมหนูโดนลมอยู่นะมันบังรถหนูอยู่
เยอะ
เล่นรวมกันนะพี่เล่นรวมกัน
สักที่หนึ่งรวมสักที่หนึ่งสักที่หนึ่งรวมหน่อย
ขึ้นไปข้างบนน่ะขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนฟังพี่
เฮ้ยมันเปิดมันวาง EP นะมันวาง EP นะ
โง่มันโง่มันโง่ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
มันมีตัวหลุดอยู่ตรงสี่แยก
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
โอ้ยปิดกูไม่ได้สักทีหนึ่งอีโง่
โดน EMP
โอ้มึงเอาเจ้ากูใช่ไหมมาไกล
ขึ้นรถได้ไหมขึ้นรถได้ไหมเฮ้ยมันแยกกันสองไฟเนี่ยโดนตรงไหนเดี๋ยวไปรับ
ตรงสะพานตรงสะพานทางสะพานทางสะพาน
ดูขึ้นรถดูขึ้นรถฟังพี่รับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนขึ้นไปเล่นข้างบนขึ้นไปเล่นข้างบนเอาเฟอร์บี้หน่อยลงคน
ขึ้นได้ข้างบนไหมขึ้นได้ข้างบนไหม
รถหนูพังนะรถหนูพังนะรถหนูพังหนูต้องลงนะ
ขึ้นไปเล่นข้างบนขึ้นไป
รถหนูพังนะ โอ้ยห่าละ
ข้างบนข้างบนเต็มเลยพี่เพื่อนเพื่อนล่วงนะ
ข้างบนหน่อย
มันล่วงพี่เพื่อน
ขึ้นมาข้างบนดิขึ้นมาเล่นข้างบน
โอ้ยทำไมหนูลงไม่ได้
ต้องมาแล้วน้องมาไม่มาต้องมาก่อนจับจีบ
ข้างบนข้างบน
โอ้ยบักห่ามึง
พี่เบลล่วงพี่เบลล่วงข้างบน
จีฟังพี่
มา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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
พี่โอเคพี่โอเค
เลยมาเลยปล่อยเลยปล่อยทิ้งเลยขอสามคนมาช่วยเพื่อนก่อนพี่ก่อกันให้ก่อกันหน่อยดิ
กลับมาเล่นกับเพื่อนกลับ
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมา
เลย
ใช่น้องทางเข้าเรเบล
หนูโดนนะหนูโดนนะ
นี่เกี่ยวมาตรงเทล่าขาวหน่อย
อีสัตว์อีไอยูอีเด็กเหี้ยมึงอยากรู้ป่ะมึงรู้จักมึงเพราะอะไรเพราะมึงแรกไงควายมึงแพ้ควายมึงแพ้ควาย
เหมือนมึงไม่เล่นอะมึงไม่เล่นอะเหี้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ย
เอาออกเรเบลลืมเลย
เฮ้ยหนูลงแล้วเนี่ยหนูโดนเนี่ยมีใครลงไหม
ไม่ขึ้นมาเล่นบนเนินไอ้รับไอยูหน่อยได้ไหม
ไอ้เหี้ยกูโดนนวดนานแล้ว
โง่อีควาย
อีสัตว์อีเด็กเหี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไร
อีปัญญาอ่อนอีสัตว์
รู้จักกูเยอะเนาะรู้จักกูเยอะเลย
โง่แล้วปัญญาอ่อนเลยอีดอก
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนหน่อยเฮ้ยใครแย่งศพจ้ะ
พี่เอง
เวทเวทชูเวทชูเวทพี่ดาราเรียกหนูกันหมดเลย อุ้ยรู้จักกันหมดเลยอ่ะเราลงกันช้าเกินคอมหนุ่งหน่วง9,800นี่หนู9,800 3 XD คนรู้จักเยอะแท้ลูกเราไม่เล่นรวมเราเล่นเนี่ยเราลงกันช้ามากเราพูดกันสั่งกันช้ามากไฟนี่คือแบบอะไรกันก็ไม่รู้
มาลี่
ข้างบนเมื่อกี้บอกให้ลงมาตั้งนานแล้วนะแบบสักที่หนึ่งอ่ะ
โอเค
ช้ากันเลยแต่ละคนดาราเวอร์หนูก็มันเป็นสัตว์ไม่ดีแต่น่าจะเป็นเพราะว่าหนู stream สองค่ายด้วยค่ะหนู stream ทางค่ายม่วงแล้วก็ค่ายดำเนาะมันก็น่าจะแบบ
ไม่มึงเอาหลังมาลอง
น่าจะแบบหน่วงๆแต่ต้องไปอัพไอ้นี้
กระจายกระจาย
CPU อ่ะ
กระจาย
ก็มันไป3 ดีแล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอากัดตรงนี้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 พ่อตกไว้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 
ใช่
หน้ามันแค้นอะเหมยเห็นมันแค้นไหมเหมยเห็นมันแค้นไหม
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
หลุดเลยอีดา
ไม่เห็นว่าไฟทั้งหมดเลยจริงเพื่อนโดนข้างล่างแล้วจริงๆอ่ะมันไปไม่ได้อะ
มาเอามาส่ง
อีไอด็อกอีไอด็อกอีควายอีโง่อีสัตว์ อีเด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่อยากมีบทกับหนูจัดเลย
ควายจะมาท้าเดิมพันที่อะไรอีปัญญาอ่อนอีสัตว์เขาเล่นให้เขาให้เล่นไฟอีสัตว์ story มาท้าเดิมพันโคตรปัญญาอ่อน
ใครไปเดิมพันมันวะ ไอ้เหี้ยนี่อยากมีบทจัดเลยนะไอ้ห่าดิ ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยเขาไม่มีช็อต
มีพีมันด้วย ใช่
เอามาไปห่อไปห่อ ย่อห่อเหรอ
พี่ใบรถเราอยู่นี่พี่ใบ
ห่ออะไรมัน
ครับพ่อครับพ่อครับ
อันนับเลย
พ่อครับ
กูห่อไปแล้วไม่ต้องโจก